ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย เท่าวันข้าวปุ้นเนี่ยอามาแต่ไสก่อนไม่เท่า
นอนเออนอนสูงหน่อย
แม่น้องมินนี่
โอ้แม่น้องมินนี่งานบุญบ้านของแม่น้องมินนี่เนาะพี่น้องเพิ่นเอามาให้แม่เฒ่าเฮาก็มากินต่อพี่น้องเอ้ย
อะไรอยู่สูง
เฮ้ยเอาน้ำมันมากล้วยนะเฮ้ย เอาเมื่อให้เรากินหน่อยกว่า เอาเมื่อไม่ใหญ่กินกับข้าวนะ
ระบาวถึงมาบ้านเอง
เอาโลดเอาโลดนั่น
ระบาวมากินข้าวปุ้นระบาว
น้ำกระปุ่นแซ่บๆ
เออกินข้าวปุ้นน้ำมัน แซ่บได้จากน้ำมากิน
อันนี้ก็น้ำกระปุ้นเอามาจากเงินเสี่ยวเมื่อวานนี่
อื ม
เอา
คงมักใหญ่
อืม
ในสายขับปุ่นด้วยจ้ะ
แต่ข้าวปุ้นจะขึ้นมาหรอ
ก็คือบ่เอาขับปุ่นนะ
ไปเอานะเฮ้ยมากล้วยนะเฮ้ยไป
ก็สิเอาไว้เฮ็ดหยัง
แม่งแม่ไม่ใหญ่กินกับข้าวอะนะคนผู้เฒ่านะ
น้ำ
สบายดีพี่น้อง
น้ำนี่แซ่บเลยและซี่มือภายนอกนี่นะเนาะ
แม่ไม่นี่
อืมซี่มือมันมันนี่
แม่มินนี่เด้อนี่เด้อ
แม่มันนี่ก็เฮ็ดกินแซ่บหลาย ถ้าพอแล้วหมักคือยัง
แซ่บแล้วแต่ว่างานดองตอนนั้นแต่ว่าเว้า ให้แม่มินนี่ไปแกง
ถ้าพอไว้แม่เป็นนี่เฮ็ดกินแซ่บ
สุดท้ายแล้วก็ได้ไปแกงอะไร มามากินข้าวปุ้นน้ำกัน
ไปเอามากล้วยนะเฮ้ยไปไป แม่งเอามากล้วยเอา
ว่าเขาสิเขาสิสดอะไร
โอ้เสียงไก่ ตกใจไปเลย
สนี่ป้าพลาดได้จังไดพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่
บ่ได้ฮู้แล้วจนว่าเห็นลงคลิปลงเฟซ
เจดำเจสายแดงน้องซีอันน้องซีน่ะคู่งาน
ก็สร้างแล้วบ่ส่วนกัน
สายอัน สายเซ่เพิ่นนะ
อืม
ใส่ซี่บ่
อืม
บ่รู้จัก
มื้อนั้นน้องซีก็ใส่เต็มที่เลยเห็นเอ้
จนเห็น
ย
อืม
ลงเพจลงไลน์แบบอืมสั่น
โอ้ เขาไปกันขนาดอาจารย์เขายังหูเจ้าอยู่น่ะ
ข้าจะยิบผ้า
เจ้าอยู่นาการบ่บ่ฮู้นาจารย์ไปยังหูเขาไอ้จิตก็ไปพวกอีกระเทยนะ
อืม
อืม
ไปชวน
บ่ได้ฮู้แล้ว
เจ๊น้องนัดเจ๊น้องนัดมาบอกว่า บุญบ้านน่ะน้องมันนี่
กะกะกระปุ่นแปดสิบไอ้สามสิบโลหมอมาในหน้ามันน่ะหมอดำใหญ่
อ่
ป้า
หมออันนี้เด้หมอที่เขาเฮ็ดเฮือนเฮาน่ะ
า
หมอโลเลย
อืม
บานนี้ก็เขาจะบานในงานแล้วเนาะ
อืมอืม
ก็แบ่งกันญาติพี่น้องคนละโลสองโลคนละโลเบิด
อืม
ได้กันคู่คนพี่น้องนะ
อืม
บางด้านมันจนหิวลงเฮือนบ่อยากไหว
อืม
ครอบครัวน้องดำก็หา
อืม
อืมไปเสนั่น
หาคน
อืม
ก็หลังดำเขาถูกเนาะ
เอาแม่มันนี่บอกเลย
อืม
บอกอัน ด้านซ้าย
อืม
บักกึ่งบักย่างไปเบิดแหละ
แม่แม่
อืม อืมแซ่บเลยน้ำคุณ
แซ่บ
เสร็จปากนะทีนี้
แซ่บเลยพี่น้องเนื้อมากินน้ำกันพี่น้องเลย
จะนี่
แซ่บไปรีบมาว่าน้ำมันนะ
แซ่บ น้ำไปไหม จ้า
บ่เผ็ดบ่หยังพอดี
แม่ พอดีเด็กน้อยกินก็ได้เนาะ
อืม
มาเทศไป น้ำบ้ามากกินบ่
หากะยาหากะออกแต่ผ้าขาวบ่
อืม
เอาเมื่อละให้แม่ใหญ่เด้อขวยนะ
<laughs> บ่แม่นแล้วเมื่อจะไปถิ่มไว้จะเที่ยงนะเฮ้ย
อืม
อืม
จะไม่น่าอยู่เพื่อนนะ
เอาไปส่งให้แม่กินกับข้าวเรากินแตะวานกับข้าว
อืม เป็นตะกล้องกันไหมคะ
อืม
หลังส่องทางหลัง อืม
บ่าวมีน่ะเพิ่นเตรียมของสิเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย
มา
จนสวยมื้อนี้น่ะสิเที่ยงแหละ เพื่อออกแต่หัวแต่สวน ไปทางใดก็มีแต่สวนบ่าวมีน่ะเป็นคนขยัน
แม่นแต่แม่นเพิ่นขยัน
มา
ขยันปลูกขยันพัง นี่ก็แซ่ในพักอีกแหละฮะ
อืม
เพิ่นสิปลูกไว้อัน
ไปบุญบ้าน
ใส่เดือนหกบ่คือได้ยินมัดแมวว่าเพิ่นสิแต่งงานเดือนหก
ว่าไปปกติ
อืม
ตายเลยเฮาตกข่าว
ผู้สาวก็สิทางใดแหละทางผู้ไทยผู้หยังนั่นแหละ
อืม
อืม
ไปเยี่ยม
ต้องไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ
มักถั่วในสวนน่ะมันพอเก็บแล้ว เป็นหมากครับ
มา
นี่ไงสวน
เป็นแหละ
เห็นแล้วมันใหญ่ไปแล้ว
เป็นหึงบันไดเดียวนี่คือแม่เขาไปเก็บมักเล่นอยู่
เอา
มื้อชื่นมื้อหนึ่งนะ
ข้างทางเนี้ยมัน หน่วยมันสิแก่ไปแล้ว
เออเบิ่งหน่อยกว่าฮะ
มันสแก่บ่ได้
อืม
เอามาเด้อนายมักถั่วปีน่ะเด้ออย่าลืม
ไหมคะ
แต่ว่าทางนั้นนะฮะก็เป็นหมากกำลังเป็นหมาก
แต่ละมื้อนะ นายมักถั่วปีมักถั่วเขียวนะเอามาไว้ให้แม่
อืม
แม่สิไว้ปลูก
น้อง รสจานน้อง
เมื่อทั้งนี้เมื่อก็เอาเมื่อเนาะบัดมากก็เอามาอีก
อืม
อืม
คนเมื่อคนมา
อืมแก่เมื่อแก่มา
มันสิบ่เกะกะบ่ระบ่าวมาใส่ตัวน่ะ เวลาเฮาเล่งหลุดเด้คือบ่ใส่ทางนี้
แต่มันต้องขางไปเลย
บ่าวบอยคือไปแต่เช้าแท้
อืมกินข้าวแล้วแล้วไป
อืมไปเปิดไปเรียกเพิ่นเนาะ
อืม
น้องเบิดจานเลย
นาทีแหละเวลา
หก
ไปกินไปก็จะแก่เลย
ว่าจ้ะ
อืม
ไปกินแต่จับเดียวกับศิลาพี่น้องเอ้ย โพดโพดสุนี่
อันนี้
อันนี้หักษาหุ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอารู้สึกว่าเพิ่นอ้วนขึ้นกว่าเก่า
แม่น
อืม
อืม
เกี่ยวข่าวได้เฮ้ยทั้งนั้นน่ะ
ยัง
ฮักก็ออกออก
อืม
ออกอะไร
คือบรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ออกสำลาบได้
ยังบ่ได้ไปรีวิวเลย
จักมือพาไปนะเฮ้ย
โดย
ถ้าบ่เคยไปจักเทื่อ
โดยมีแต่ว่าว่าบ่ไปจักเทื่อนะละสาวนะอู้
ไปแหวะเลยบ้านลูกบ้านหลาน
คือ
เออจักอยู่ทางไหน
บ่ไปซับไว้จักเทื่อละปีนี่
ยังยัง
จะว่ามันป่งแล้วพ้นท่านได้ตกบ่ทางน่ะ
กระตกความกันกับเฮาหั่น
ว่านนี่โน่นหั่ง
แต่ตกแห้งกว่าเฮาได้ไหมเฒ่าน้ำจนหกหนทางได้
บ้านเขา
บางตกวางฮอด
ทางบ้านโน่นหั่งน่ะแห้งมื้อวานนี่นะ
พอไปแต่งเมียทางโน้นหั่นเด้ บ้านเขาเจ้าน่ะฝนตกแห้งแห้ง
บ้านใด
บ้านอีหยังก็ทั้งเซ่ทั้งเซ่บังไผ่
เออจะว่ามันป่งละวายนั่น
แห้งได้ แห้ง ฝนตกนั่น
โป่งแล้ววันแต่ว่า เขาจูดป่ามันก็สิขึ้นแบบเป็นตะปูตะปู
เออ
อีพ่อ
ขึ้นมา
อ้อ
จะโทรมาว่าบ้านเฮาฝนตกอยู่
เฮาว่าจักมื้อเฮาสิไปซับอยู่
ถ้ามันป่งแล้วมันอ่อนได้ ภาษามาแกงน่ะกว่า
อืม
ไปไปจะไปซับมาเกง
ไป
โต๊ะสะพักติ้วมากา หัวขาวๆ
แซ่บ
ไปคูณฮอดอึ่งพุ่นแหละเนาะ อึ่งน้อยน่ะไว้จะบ่จะแบะอยู่นะฮะ
อ่า อ่า
มาแต่เกิดเฮาบ่เคยคุยอื่นจักเทื่อ
โอ้ยเฮาก็ขุดตามตะเวนมันก็เป็นตะเวนคือเบ้านี่
อืมแต่พ่อไปคุดจิหล่อนะเท่า
อืม
บามันสิเทิงจกลงไปก็ลมบัวโลกก็เทิง
เขาไปคุดจิหล่อทางหน้าเนื้อนี่ เออมีกินดินทรายเนี่ยมันมันมันเนี่ยเป็นกลวยอยู่เขาละคุดคุดไปประเทศอื่น
อ่ะ อ่า ไว้อึ่ง
แต่พอเขาจะไปขุดได้เป็นของเป็นของเนาะ
อ่า
ว่าในเสี่ยวแม่มันนี่ก็ไปบ่
ว่าไปงัดกัน
อืม
นี่นะ
หลาย
อืม
ออกไปบ่ได้ที่เนาะเฮือนเสี่ยวเนาะ
อืม สิไปเบิ่งเฮือนงามมัน
อืม
<laughs> มันหูจักแต่เช้าไปแล้วเมื่อวานจนบ่ายแล้ว
อ้าวก็บ่ายและจนค่ำนั่นแม่มักเทนจะได้ไป
ว่าอืม
อ่ะ
เขาเคยทิ้งมันไปแต่สัก
แม่ ขึ้นไปร่วมกะลงมาก็จนสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้ว
อืม
บัดนี้มาก็บ่มีไผอยู่
อืม
ก็จนค่ำมันจะละไป
มื้อนั้นไปเบิ่งคนดังก็ไปว้าเธอ หักนะฮะ ตะกี้เฮาว่าสิไปอยู่มื้อนั้นน่ะ
บ่ไป
แต่ ที่ไม่เมื่อยส่วนนางค่ำก็ว่าสิไปบ่แล้วว่าโอ๊ยบ่ไปก็อย่านะบ่ไปก็บ่ไปว่ะ ว่าสุเจ้าสิบ่ไปเขาไปก็ป๊อคนเนาะสะออนเนาะ
อืม
คนดัง
ไปเบิ่งคนดัง
คนดังเลย
ไปเห็นตัวจริงเด้
ตลอดแล้ว
เพราะ
อืม
ไม่จะแพงเนี่ย
อืม
เขาที่มีลูกหน่อยนะ
อ่าผู้ที่มีลูกน้อยนะ
อืม
เบคือบ่
อืม
อืม
ผมยอดกันอยู่หนาเวที
อืม เจ๊สายแดกเข้าไป
เออบอกปอดบอก เจสเดกเฮาผัวเธอป่าว่าผัวไอ้ซุยผัว
อืม
อืม
เฮาโสดผู้เดียว
เจ้าเขียวไปจ้ะ
อ้าวเจ้าขี่เข้าไปน่ะ
เจสเดกคำหาย
ผัวเพิ่นขี่ผู้เดียว อืม
ออกจากวิคือกับไปใส่ซองเก้าเก้า
แล้วบอกชวนเฮา ไปทางนาการก็สิไปนำอยู่
แม่แม่แม่กระเบื้อแม่
สิบ
หึ อ๋อ พี่น้องมื้อนี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดได้พี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งบ่สักผู้สักคนพี่น้องสบายดี
มึงลุกผ่ามาแล้วก็มากินเลย